กลับมาเจอกับ buablink และ ใครหนูชื่ออะไรคะ
ผู้อายุ
วายุ และ
ผู้ตะ
ชื่อวาตะครับ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ วันนี้นะคะ เรามาบุกบ้านลุงบีมนั่นเอง เย้ วันนี้เราจะให้ป้านุชทำอะไรให้กินคะ
จะต้องไหม
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่บ้านลุงบีมนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาอะไรมาให้กินไหมคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ
โอเคค่ะ
เอามาให้ตัวเองกินค่ะ ป้านุชล่อเราด้วยการบอกว่าจะทำข้าวต้มมัดนะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของวายุวาตะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเลยค่ะป้านุชคือทำข้าวต้มมัดอร่อยมากค่ะทุกคนเชฟใหญ่ของเรานะคะป้านุชค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่อายกล้องแล้วอ่ะ ออกช่องบีมออย Channel ไปเมื่อก่อนนี่แบบไม่ได้เลยนะ ต้องหลบพวกหลบพวกทุกคนทำไมรู้สึกว่าแบบวันนี้เราสวยจังเลยอ่ะ แต่งหน้าดี อะไรก็ดี รอได้ของกินค่ะ เด็กบ้านนี้ คนนี้ใคร คนนี้ใคร คนนี้ใครคะ
บัว
บัวสวยไหม
สวย
ก่อนก่อนที่จะมีขนมบอกว่าไม่สวยไม่สวย ตอนที่ไม่มีของกินนะคะ น้องทีก็บอกว่าไม่สวยค่ะ แล้วโกสวยไหมตอนนี้ โกมีโกมีโกมีอกไก่กรอบนะ เอาไหม โกสวยไหม นี่นะคะทุกคนป้านุชอะไรเอ่ย
นี่ข้าวเหนียวไง
กะทิ
เทเลย
เทลงไปเลยค่ะ โอ้โห กิโลหนึ่งนะคะหนึ่งกิโล แล้วข้าวเหนียวนี่เยอะขนาดไหน
กิโลครึ่ง
แล้วข้าวเหนียวต้องยังไงแช่น้ำทิ้งไว้เปล่า
แช่น้ำไว้
ถ้าข้าวเหนียวนิ่มก็สองชั่วโมง ถ้าข้าวเหนียวแข็งก็ค้างคืนไปเลยจ้ะ หนูน้ำหนักไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ มามาแล้วพี่พี่มาแล้ว น้องมาแล้วจ้ะ เคล็ดลับความอร่อย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มีแค่ข้าวเหนียว กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือเองนะคะ กล้วยนี่ใช้กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งถ้วยใหญ่ ๆ ไม่ได้เรียกว่าถ้วยแล้วเรียกว่าชามดีกว่า
กะเอาแล้วกันนะ
กะกะเอา
แล้วแต่คนชอบจะชอบแบบเค็มหรือไม่เค็ม
จิตวิญญาณค่ะ แล้วแต่จิตวิญญาณแต่ละคน อืมเค็มแล้วพี่นุช
ชอ
เคล็ดลับความอร่อย
เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวแล้วค่ะ
ใส่ข้าวแล้วค่ะผม
ไม่เท่าไหร่
นี่ค่ะใส่ลงไปให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใส่หมดเลย
ทำไซส์นี้นี่กินได้กี่คนเนี่ย กินได้ทั้งหมู่บ้าน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าได้แล้วล่ะ
ก็อย่างน้ำแห้งก็ได้
น้ำแห้งก็ได้แล้ว โอ้โห แวะไปดูเด็กๆกันก่อนเลยค่ะ เสียงกรี๊ดดังมากนะคะ ไปค่ะ
โอ้โห
ไหนอ่านหนังสือให้น้องฟัง ข้าวเหนียวของเรา
เสร็จแล้วครับ
step ต่อไปเราทำอะไรคะป้าหนู
เดี๋ยวเตรียมไปห่อครับ
ไปห่อกันเลยจ้า ใบตอง กล้วย ข้าวเหนียวค่ะ มีเด็กจะมาช่วยนะคะตาตาอันนี้เราจะห่ออะไรกันลูก
อ๋อจะต้องมา
ใช่ ของโปรดใครคะ
ของโปรดตาตา
ใช่แล้วแหละ ขอบคุณป้านุชยัง ป้านุชทำให้อะขอบคุณยังคะ
เดี๋ยวมึงครับ
ครับ
ทำไมเราน่ารักจังเลยมาดูขั้นตอนการห่อกันนะคะ
วาง
ใช้ใบตองสองใบ
ใช่แล้ว
ข้าวเหนียวหนึ่งช้อนโต๊ะตักพูนๆเลย
ใช่ เต็มลูกเลยครับ
กินลูกเดียวก็อิ่มค่ะ
ห่ออย่างนี้ แล้วก็ ม้วนอย่างนี้ครับพับพับ
โอ้
พับอย่างนี้
แม่สีเรือน
แล้วก็
ได้จัง
มี นี่มีจีบด้วย
สังกุงสูงสุดแห่งห้องเครื่อง
ค รับ
อย่างนี้นี่เอง
นี่เออ
เย้
นั่นนะ
นี่เราหนึ่งช้อนพูน
ซีกหนึ่ง
อันนี้หนึ่งซี่พอ
แล้วก็ห่ออย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
เอาเฉลียง
เฉียงเฉียง
เฉียงเฉียงกัน
แล้วก็อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่า แล้วก็ยังไงนะให้แน่นๆเอาขึ้นมา
อ่าแล้วขึ้น จับอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เนี่ยเอามือ
จีบ
สอดไปอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อ๋อ ขึ้นมาอย่างนี้
ถนัดข้างใน
โอ้ยงงอ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ปรึ๊บอย่างนี้
เอาแล้ว
อ่า หน้าตาข้าวต้มมัดของเรา เสร็จแล้วตาข้าวต้มมัดของตาตาครับโอ้โห เดี๋ยวเราต้องมัดด้วยนะ อันนี้คืออุปกรณ์การมัดเขาเรียกว่าอะไร
ต่อค่ะ
ต้องมัด
ออกก็มัดอย่างนี้ ใช่เหรอคะ เราต้องเฉียงเฉียงไม่ใช่เหรอคะ
เฉียงเฉียง
แน่นแน่น
ได้ดี
โอ้ยตาหนูรู้เรื่องนะเนี่ย หนูช่วยป้าหนุชทำข้าวต้มมัดได้แล้ว
ขยับให้
นี้นะคะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆพับน้องเขาลงมาค่ะ และจับจีบด้านล่าง อ่า แม่เข้าใจแล้วค่ะ แม่เข้าใจ concept แล้วนะคะ จับจีบข้างล่างนะคะ แล้วก็
มามี่มามี่
เสร็จแล้ว
เด็ดดูมา
ใช่อันนี้คือข้าวต้มมัด หนูขอบคุณป้านุชยังป้านุชทำให้
ครับผม
อันนะคะ มาประกบกันแบบนี้ค่ะ และเอาตัวตอกนะคะ มา ล้อมรอบกันอย่างนี้ จับอันนี้ให้เข้ากันและก็บิดเลยค่ะ นี่หมุนเป็นเกลียวติ้วอย่างนี้เลย พอบิดได้ที่แล้วนะคะ เอาแน่นๆเลยก็ชึบ เอาน้องเขาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องมัดอีกข้างหนึ่งด้วยนะจ๊ะ
ด้วยครับ แบบนี้
นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมนึ่งแล้วนะคะ อุ้ย ตอนนี้นะคะข้าวต้มมัดของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเลยค่ะ ว้าว งามค่ะ มาดูกันเลย ว้าว ดูสิ สวยงามมาก ว้าว และตรงนี้นะคะมีเด็กค่ะรอกินอยู่ค่ะ โอ้โห หนูทำโอ้ยหนูจะไปแล้วเหรอคะ
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวจะทำให้
อร่อยไหมคะ
ไปนั่งได้เลยพี่จะทำให้แล้วค่ะ
อือหือเจ้มจน อ้วนแน่นอนบอกเลย แต่เราอ้วนด้วยของอร่อยถือว่าโอเคนะคะ กินไหมคะ หอมก่อน โอ้โห
ถึงนี้
อ๋อเทโชเดอร์นี้เจนเจอ อืมอร่อยไหมคะ อร่อย ทุกก่อน โอ้โหทำทุกอย่างเลยตอนนี้ โอ้หนูคำใหญ่ไปไหม เดี๋ยวร้อนคำเล็กๆพอ
จะอุ้มให้หน่อย
และนี่ก็คือคลิปการทำข้าวต้มมัดมัดมัดแสนอร่อยสูตรของซังกึงนุชนั่นเองนะคะทุกคน ไปทำกันดูนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามช่อง บีมออย Channel ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ ช่อง buablink ค่ะ นี่เข้ามาแค่นี้จริงๆเหรอคะ โอเคอ่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย